นอกจากจะฉายแสงแล้ว ก็ยังชอบหาแสงอีก แต่ก็หาแสงในเรื่องที่ผิดๆตลอด มาวันนี้ บอกว่าพฤติกรรมของหยก ต้องสนับสนุนส่งเสริม ผมไม่เข้าใจว่าคุณเป็นผู้ใหญ่แบบไหน ที่ออกมาส่งเสริมเด็กแบบนี้
เรียกได้ว่ากลายเป็นประเด็นดราม่าทั่วประเทศครับคุณผู้ชมครับจากกรณีที่น้องหยกครับเยาวชนนักเคลื่อนไหวทางการเมืองอายุ 15 ปี ได้โพสต์ข้อความผ่าน Facebook ระบุว่าถูกโรงเรียนเตรียมอุดมพลัดครับไล่ออกจากโรงเรียนแล้วจากกรณีที่เจ้าตัวครับได้แหกกฎทางสังคมไม่ว่าจะเป็นการแต่งชุดไพรเวทย้อมผมไปโรงเรียนจนเกิดกระแสวิพากษ์วิจารณ์เห็นต่างในสังคมณขณะนี้เกี่ยวกับเรื่องนี้ครับล่าสุดทางด้านดีเจเอ๋ครับเป็นอีกหนึ่งคนที่ออกมาแสดงความคิดเห็นกรณีของน้องหยกถึงนักการเมืองฉายแสงคนหนึ่งที่เคยเอาวิชาการประวัติศาสตร์ออกจากการเรียนการสอนล่าสุดปมของน้องหยกก็บอกว่าควรที่จะสนับสนุนพฤติกรรมของน้องหยก รายละเอียดเป็นอย่างไรเราไปติดตามจากคลิปนี้กันครับ
นอกจากจะฉายแสงแล้ว ก็ยังชอบหาแสงอีก แต่ก็หาแสงในเรื่องที่ผิดๆตลอด ครั้งหนึ่ง เคยเอาวิชาประวัติศาสตร์ ออกจากหลักสูตรการเรียนการสอน มันก็บิดเบี้ยวทีหนึ่งแล้ว มาวันนี้ บอกว่าพฤติกรรมของหยก ต้องสนับสนุนส่งเสริม เป็นการกล้าคิด กล้าแสดงออก มีเรื่องที่ต้องส่งเสริมอีกเยอะแยะมากมายครับ ไม่ใช่ส่งเสริมกับพฤติกรรมเด็กแบบนี้ คุณต้องสอนเขา ว่านี่คือกฎระเบียบที่ต้องยอมรับ ไม่ใช่อ้างการเปลี่ยนแปลงของโลก ไม่ใช่อ้างว่านี่คือสิทธิ ที่พึงกระทำได้ต่อร่างกายของตัวเอง แต่จนลืมเคารพกฎและกติกา ผมไม่เข้าใจว่าคุณเป็นผู้ใหญ่แบบไหน ที่ออกมาส่งเสริมเด็กแบบนี้ แล้วโตขึ้น เขาจะอยู่ร่วมกันกับคนในสังคมยังไง เพราะมันมีกฎมีกติกาของการอยู่ร่วมกัน เขาจะไปทำงานยังไงเพราะมันมีเวลาเข้ามีเวลาออกที่ชัดเจน มียูนิฟอร์มที่จะต้องใส่ แล้วคุณจะไปสอนเขาตอนที่เขาโตเหรอครับ มันจะทันเหรอครับ ถ้าคุณไม่ปลูกฝังเขาหรือสอนเขาตั้งแต่ตอนนี้ ว่าสิ่งนี้คือควรทำนะ โตขึ้น มันจะต้องเอาไปใช้ร่วมกันอีก ไม่ใช่บอกว่าตอนนี้อะไรก็ทำไปเถอะสิทธิของเรา แล้วค่อยไปปรับแก้เอาตอนโต มันคิดแบบนั้นไม่ได้ การเปลี่ยนแปลง ใครก็อยากได้แต่ต้องเปลี่ยนแปลงไปในทางที่ดีขึ้นไม่ใช่แย่ลง คุณลองดูสิครับกับเหตุผลหนึ่งที่เขาบอกว่าเขาไม่ยืนตรงเคารพธงชาติ ไม่ชอบเพลงชาติเพราะเพลงชาติมาจากเผด็จการ เขาเริ่มใช้เพลงชาติตั้งแต่2475มาจนเวอร์ชั่นสุดท้ายเนี่ยฉบับที่7เปลี่ยนแปลงแก้ไข คำร้องใหม่ให้มันสละสลวยขึ้น แล้วเนื้อหามันก็บ่งบอกถึงความเป็นชาติไทย นี่แหละครับ สิ่งที่คุณจะไปสนับสนุนน้องเขา โอ้โหคุณเองไม่น่าเป็นผู้ใหญ่เลยนะแต่ผมหมดศรัทธาในตัวคุณตั้งแต่คุณเอาวิชาประวัติศาสตร์ออกจากการเรียนการสอนแล้วล่ะครับ ฝากไว้ด้วยเลิกหาแสงแบบนี้เถอะ น่าเบื่อ